วันพฤหัสที่ 3 กรกฎาคม 2025 ในบูชาขอบพระคุณในวันนี้ ภาษาจักรคาทอลิก ฉลอง นักบุญโทมัสอัครสาวก นะครับ เราอาจจะเรียกภาษาอิตาเลียนว่าซานโทมัสโซ หรือถ้าเรียกสั้นๆว่าก็คือทอม นั่นก็คือนักบุญโทมัส ซึ่งเป็น หนึ่งในอัครสาวกทั้ง 12 ที่พระเยซูเจ้าได้เรียกให้ติดตามพระองค์ไป นะครับ ท่านเป็นชาวประมงนะครับ อยู่ที่ กาลิลี ก็มีความรู้น้อยนะครับ ก็เป็นแบบชาวประมง แต่บุคลิกนิสัย น่าสนใจนะครับ ก็เป็นคนที่ กล้าหาญ แล้วก็ซื่อตรง นะครับ ซื่อตรง ที่หลายคนก็ เรียก นามเรียกว่าฉายา ว่าเป็นฝาแฝด ที่ฝาแฝดนี่ไม่ใช่ว่าท่าน มีพี่น้องฝาแฝดนะครับ แต่ว่า มีเป็นลักษณะว่า บรรดาเพื่อนๆก็อาจจะล้อเลียน เพราะว่า โทมัสชอบเลียนแบบทุกอย่างลักษณะต่างๆ แบบพระอาจารย์ก็คือแบบพระเยซูนั่นเอง เขาเลยล้อกันว่าเป็นฝาแฝดนะครับ นี่เป็น ผู้ที่ให้ เรียกว่า คอมเมนตารีหรือว่าคำอธิบายก็ได้นักพระคัมภีร์เขาก็ได้บอกกัน บางคนก็ อธิบายแบบนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามวันนี้ น่าจะมี ข้อคิดกับเราหลายอย่างเหมือนกันนะครับ ที่บอกว่าท่านเป็นคนกล้าหาญและซื่อตรง ที่เราจะต้อง เลียนแบบนั่นก็คือ ครั้งหนึ่งที่พระเยซูเจ้านั้น เริ่มมี คู่ ปฏิปักษ์หรือว่าปรปักษ์ มากมายฝ่ายตรงข้ามเป็นศัตรูมากมาย ก็เรียกว่าหมายมั่นเอาชีวิตพระเยซูด้วยซ้ำไป ในขณะนั้น พระองค์ก็ได้ทราบข่าว ว่าเพื่อนสนิท ของพระองค์นั้น ตายนะครับ นั่นก็คือลาซารัส พระเยซูเจ้าก็ต้องการจะไปที่ ยูเดีย ไปที่บ้านของลาซารัส แต่ว่าที่นั่นอันตรายนะครับ เพราะว่า มีศัตรู คอยจ้องจะทำร้ายพระองค์ โทมัสเป็นผู้เดียวเท่านั้นนะครับ ที่บอกกับเพื่อนๆบรรดาคสาวกว่าไปให้พวกเราไปพร้อมกับพระองค์ แล้วก็ ไปตายกับพระองค์ นี่แหละครับ แสดงถึงว่า ความเรียกว่ากล้าหาญ ความ ซื่อสัตย์ ต่อความเป็นเพื่อนต่อพระเยซู ก็มีข้อคิดสำหรับเราที่ดีนะครับว่า ในวันนี้ถ้าเราเผชิญสิ่งต่างๆ ที่จำเป็นต้องเป็นพยาน ถึงข่าวดีถึงชีวิตพระเยซูนั้น เราเองจะกล้าหาญ แบบนี้หรือไม่ เรากล้าที่จะบอกไปให้เราไปกัน ไปเผชิญหน้ากับความจริงพร้อมกับพระองค์ อันนี้ก็เป็นข้อคิดอันหนึ่งที่เราน่าจะไตร่ตรองนะครับ แล้วก็ยังมี ความซื่อตรงว่าถ้าไม่รู้อะไร ก็กล้าถาม นะครับ วันหนึ่ง พระเยซูเจ้าบอกว่าเรากำลังจะไป แต่ท่านไม่รู้จักหนทางหรอกว่าเราจะไปไหน โทมัสก็ถามทันทีนะครับไม่ลังเลใจ แล้วพระองค์จะไปไหนล่ะ เราไม่รู้จักหนทางที่พระองค์จะไป แล้วจะไปได้ยังไง พระเยซูเจ้าจึงบอกว่าโอ้อยู่กับท่านมานานและท่านยังไม่รู้อีกเหรอ ว่าเรานั้นเป็นหนทางความจริงและชีวิต นี่แหละครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายครั้งในชีวิตเรามีคำถามมากมายเกี่ยวกับชีวิต แต่เราก็ไม่กล้าถาม แต่ว่าเราต้องกล้า ที่จะ บอกพระเยซูเจ้าไปตรงๆในหลายเรื่อง เรากล้าที่จะ ถาม นะครับการเจริญชีวิตบางครั้งมันมีเรื่องที่ ไม่ชัดเจนในชีวิต เราต้องกล้าถามผู้แทนของพระองค์ เราต้องกล้าถามสวดภาวนาวอนขอพระองค์ นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะต้องมาไตร่ตรองนะครับ แล้ววันนี้สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยนะครับ ก็อยากจะอธิบายก็คือ โทมัสนี่ได้รับฉายาว่า เป็นผู้ ขี้สงสัย ถ้าพูดง่ายๆว่า doubting Thomas นั่นก็คือ โทมัสผู้สงสัย อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่านักบุญโทมัสอัครสาวกนั้น ก็เหมาะ กับคนในยุคนี้ยุคปัจจุบัน เพราะบางทีในชีวิต ยิ่งยุคโลกาภิวัตน์ เรามีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เราสงสัย เราไม่ได้เชื่ออะไรง่ายๆ ถ้าเราไม่สามารถพิสูจน์ได้ เราต้องใช้ ทั้งเหตุทั้งผล ต้องใช้หลักวิทยาศาสตร์ มาพิสูจน์ให้เห็นกับตา ให้จับต้องได้ นี่แหละครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่ เราน่าจะมาไตร่ตรองเรื่องนี้เพราะว่าเหมาะกับชีวิตเราตัวเราเองก็เถอะ เราอย่าไป โทษคนนู้นคนนี้ว่าขี้สงสัยแต่ตัวเราเองนั้นเนี่ย เรามีความเชื่ออย่างลึกซึ้ง ในชีวิตหรือไม่อย่างไรนะครับ เพราะว่าหลังจากที่พระเยซูเจ้าถูกตรึงตายบนกางเขน บรรดาศิษย์นะครับโดยเฉพาะอัครสาวกนั้น หนีกันกระเจิดกระเจิงทีเดียว แล้วก็คนหนึ่งนั้น ก็คือโทมัสนี่แหละ เขากลัว มีความกลัว อยู่ในห้อง บรรดาศิษย์อื่นๆก็ปิดประตูเงียบ แต่ว่าโทมัสนั้นไม่ได้อยู่นะครับ เขาหนีไปเลย หนีไปไกลแสนไกล ให้ห่างจาก พี่น้องชาวยิวเพราะว่าความกลัว กลัวจะถูกจับไป แล้วหนที่สุดไม่ทราบว่าหนีไปไหนนะครับ แล้ววันหนึ่งก็ กลับมา หลังจากพระเยซูเจ้ากลับคืนชีพแล้ว และพระองค์ได้ปรากฏองค์ครั้งแรกแก่บรรดาศิษย์ และบรรดาเพื่อนๆก็เล่าให้ฟังนี่โทมัส พระเยซูเจ้ากลับคืนชีพแต่เขาไม่เชื่อ เขาสงสัย เขาบอกเป็นไปไม่ได้ เขาจึงบอกว่าถ้าไม่ได้เอามือ เอานิ้ว มาแยง ที่บาดแผลเขาจะไม่เชื่อ ถ้าไม่เอามือมาคลำพระวรกายที่บาดแผลจะไม่เชื่อ นี่แหละครับแล้วหลังจากนั้น ต่อมาอีก8วัน พระองค์นั้นได้ปรากฏพระองค์เองท่ามกลางอัครสาวกอีกครั้งหนึ่ง และโทมัสอยู่ด้วย พระองค์จึงเรียกโทมัสมาที่นี่เลย เอามือมาจับ เอามือมาแตะมาต้องบาดแผล โทมัสจึง พูดออกไปคำเดียวว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าของข้าพเจ้า นี่แหละเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้แสดงให้เห็น และพระองค์ยังได้เสริมอีกว่าที่ท่านเชื่อเพราะท่านได้เห็น แต่จะเป็นความสุขแท้ กับบุคคลที่แม้ไม่ได้เห็นแต่ได้เชื่อ นี่จึงเป็นสิ่งที่พระเยซูเจ้า ได้ให้คำมั่นสัญญากับพวกเราทุกคน ว่าพวกเรานั้นเชื่อหรือไม่ เพราะว่า แม้เราจะอยู่ในท่ามกลางสงสัยนะครับแต่เราต้อง ยอมรับความจริงอยู่อย่างหนึ่งว่า สติปัญญาของเรานั้นความรู้ของเรานั้น มันจำกัด แม้ว่าเราจะมีวิทยาการมีเทคโนโลยีมากมายในโลกปัจจุบัน แต่มันก็ยังจำกัดนะครับแม้เราจะมี AI ที่เรียกว่าเก่งที่สุดฉลาดที่สุดแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็อยู่ภายใต้สติปัญญาอยู่นั่นเอง สติปัญญามนุษย์ เป็น สิ่งที่ ของขวัญสำคัญล้ำเลิศที่สุดที่พระเจ้าประทานให้ แต่ก็มีข้อจำกัด ฉะนั้น เราแต่ละคนเรียกว่าฉลาดที่สุดในโลกอย่างไรก็มีข้อจำกัด เราไม่สามารถรู้ได้ทุกเรื่องเก่งทุกเรื่อง พิสูจน์ได้ทุกอย่าง ฉะนั้นเหนือสติปัญญาของเราที่เป็นมนุษย์นั้นเหนือเครื่องมือวิทยาศาสตร์ ก็มีความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่เราไม่สามารถเข้าถึงได้ อย่างแน่นอน นะครับนี่แหละ เราต้องใช้ความเชื่อและประสบการณ์เรียกว่า personal encounter หรือประสบการณ์การที่จะได้สัมผัสพระองค์ด้วย ก้นบึ้งแห่งหัวใจของเราด้วยวิญญาณของเรา เราจึงสามารถที่จะเข้าถึงความสว่างอันแท้จริงได้ พระองค์จึงบอกอยู่ว่า เป็นความสุขแท้จริง สำหรับผู้ที่ไม่เห็น แต่ได้เชื่อ นะครับเรื่องราว ชีวิตของนักบุญโทมัสมีมากมายนะครับที่เราอยากจะเรียกว่าถ้ายิ่งอ่านยิ่ง สนุก นะครับยิ่งเรียกว่าทำให้เรายืนยันถึงความเชื่อนะครับ ท่านเป็นอัครสาวกที่ออกไป ประกาศข่าวดีดูเหมือนว่าจะไกลที่สุดนะครับท่านเดิมทีท่านไปที่เปอร์เซีย ไปที่นั่นไปประกาศข่าวดี และที่นั่นก็มีพ่อค้าชาวซีเรียมากมายที่เดินทางท่านก็คงจะเดินทางไปด้วย เดินทางที่สุดแล้ว จนไปถึงอินเดียเลยนะครับ ไปที่อินเดีย ฉะนั้น การที่มาอินเดียนั้นเป็นชมพูทวีปที่เป็นทวีปที่ใหญ่ มีหลากหลายวัฒนธรรมที่ต่าง จึงไม่น่าจะง่าย นะครับในการประกาศข่าวดี แต่ท่านก็ได้ทำเรื่องนี้ จึงมีตำนานเล่าให้ฟัง มากมายทีเดียว นะครับ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งในระหว่างที่ท่านเดินทางไปไกลไปประกาศ พระวรสารอันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆเฉยๆนะครับ ในช่วงนั้นพระแม่มารี ก็กำลังจะจากโลกนี้ไป และ พระแม่มารีก็ มีความประสงค์ที่จะพบบรรดาอัครสาวกทุกองค์ทุกท่านก็มานะครับก่อนที่พระแม่มารีจะจากโลกนี้ไป มีคนเดียวที่มาไม่ทัน เลยเพราะอยู่ไกลก็คือโทมัส เมื่อโทมัสมาไม่ทัน ศพก็ฝังไปแล้วบรรจุศพในพระคูหาเรียบร้อย นะครับ แต่โทมัสมาถึง ไม่ยอม เป็นคนที่เรียกว่า ต้องการที่จะพิสูจน์ให้เห็นด้วยตัวเอง ด้วยตาด้วยตัวเอง จึงบอกเพื่อนๆอัครสาวกว่าไม่รู้ละ ต้องเปิดหลุมศพขึ้นมาให้จงได้ แล้วบรรดาคนอื่นก็คัดค้านบอกว่านี่นะ เราฝังไปหลายวันแล้วนะ แต่โทมัสบอกอย่างไรก็ตาม ก็ต้องการจะเห็นด้วยตา นี่แหละเป็นลักษณะของคนปัจจุบัน ถ้าไม่ได้เห็นไม่ได้พิสูจน์ ก็ไม่เชื่อ แล้วผลที่สุดเพื่อนๆก็ทนไม่ได้ก็เปิด เมื่อเปิดพระคูหาที่ฝังพระแม่มารีปรากฏว่า ไม่พบ ร่างกาย ของพระนาง มีแต่ดอกลิลลี่ มีแต่ดอกไม้ที่หอมไปหมดเลยทั้งพระคูหา นี่จึงเป็นความเชื่อของชาวคริสต์คาทอลิก ว่าพระแม่มารีนั้น ได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งร่างกายและวิญญาณ อันนี้ที่เราเชื่อแบบนี้ได้ก็เพราะว่าเป็นโทมัสนี่เองแหละ ที่ทำให้เราได้ พบความจริง ที่เผยแสดงออกมาอันนี้พระเจ้าจะทำอัศจรรย์อยู่ตลอดเวลานะครับ ในที่สุดก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่น่าฟังเก็บโทมัสนะครับ ท่านจบชีวิตโดยการ ถูกเอาหอกแทงตายนะครับท่านไปประกาศข่าวดีนะครับก็ที่อินเดียดังที่บอก อินเดียนั้นมีหลากหลายวัฒนธรรมนะครับ ที่นั่น มีเรียกว่าหลากหลายภาษาหลากหลายวัฒนธรรม สมัยก่อนก็มีกษัตริย์ นะครับ จึงเดินทางไปที่แคลารา ที่ทางใต้ของอินเดียนะครับ แล้วก็วันหนึ่ง เราก็เห็นว่าตัวของ โทมัสนั้น ก็พยายามไปประกาศข่าวดีที่นั่น และท่านเองก็มีฝีมือนะครับมีชื่อเสียง ที่ท่านเป็นสถาปนิกด้วย เป็นนักก่อสร้าง มีชื่อเสียงเรื่องนี้ เราจึงเห็นรูปปั้นของโทมัสมักจะถือเหล็กฉากหรือเครื่องมือในการก่อสร้าง ในการออกแบบ และอีกมือหนึ่งก็ถือหอก ที่มาก็เป็นแบบนี้ครับเพราะว่าเนื่องจากท่านเป็นสถาปนิก ฉะนั้นตอนนั้นได้พบกับกษัตริย์ของอินเดียเจ้าชายไงครับเจ้าชาย อินเดีย คนหนึ่ง เจ้าชายคนนี้ก็เห็นว่าท่านเป็นสถาปนิก จึงบอกให้ ออกแบบราชวังที่หรูที่สุดในอินเดีย นะครับขอให้ โทมัสได้ทำ แล้วก็จะได้เอาเงินทองมาให้มากมายทีเดียว เจ้าชายคนนี้ก็เอาเงินทองมาให้บอกช่วยทำให้ ราชวังยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อเป็นแบบนี้โทมัสก็มานั่งคิดดูนะ ในโลกนี้เนี่ย จะไม่มีอะไรไม่มีราชวังอะไรที่จะงดงามหรอก ทำไมไม่สร้างราชวังในสวรรค์ล่ะ ก็นี่เป็นอยากจะเทศ ให้เจ้าชายฟัง ว่าแม้ว่าจะมี ราชวังในโลกนี้เดี๋ยวมันก็ ผุสลายเดี๋ยวมันก็ พังทลายไปได้ ทำไมไม่สร้างราชวังในสวรรค์ตั้งแต่อยู่ในโลกนี้ โทมัสก็เลยรับเงินไหมรับมา แต่ก็เอาเงินทองนั้น ไปแจกจ่ายกับคนยากจนทั้งหมด แล้วก็บอกเจ้าชายว่านี่ไงเป็นการสร้างวังในสวรรค์ เจ้าชายนี้โกรธจัดนะครับ บอกว่าโหโทมัสนี่ เรียกว่าแล้วที่โกรธจัดมากไปกว่านั้นก็คือ โทมัสเทศสอนประกาศข่าวดีเรื่องอาณาจักรสวรรค์ ทำให้เจ้าหญิง นะครับ ทำให้ข้าราชบริพาร ของอินเดียนั้น กลับมามีความเชื่อ ในพระเยซูคริสต์มาก มากขึ้น เจ้าชายผู้นี้ก็เลยโกรธมาก จึงตามไล่ล่าอยากเอาชีวิตโทมัสนะครับนั่นแหละในที่สุดแล้ว ท่านก็เลยถูกไล่ล่า และเป็นมรสักขี ถูกเอาหอกทิ่มแทง จนถึงความตาย นี่จึงเป็นตำนานที่เล่าขานมาปัจจุบันก็ยังมี ร่างกายของท่าน มีหอกอันนี้ยังอยู่ เก็บรักษาไว้ที่อินเดีย นะครับ ฉะนั้นทางภาคใต้ของอินเดียจึงมีมหาวิหาร ของนักบุญโทมัสยิ่งใหญ่ ชาวอินเดียจึง ภูมิใจมากภาษาจาก ที่นั่น ว่าเราได้รับความเชื่อ มาจากนักบุญโทมัสอัครสาวกแล้วก็เป็น สิ่งที่ยังปรากฏอยู่ในปัจจุบันนะครับนี่ก็เป็น วันนี้เป็นฉลองนักบุญโทมัสซึ่งขออนุญาต เล่าเรื่องราวที่เท่าที่พ่อ จำได้แล้วก็เป็นข้อคิดที่อยากจะเล่าให้พวกเราฟังนะครับ งั้นวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับเด็กนักเรียนในโอกาสวันศุกร์ต้นเดือนแล้วก็ถวายสำหรับพี่น้องทุกคนด้วยนะครับโดยเฉพาะสำหรับผู้ที่ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้ และ โดยเฉพาะบุคคลที่ใช้นามนักบุญว่า โทมัสอัครสาวกทุกคน ขอให้มีความเชื่อเข้มแข็ง แล้ว เรายืนยันในความเชื่อ ภาวนาสำหรับผู้ที่ สงสัยในความเชื่อ นะครับ ด้วยความจริงแล้วเป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะว่าขอให้เรา สงสัยแต่เราไม่หยุด ที่จะแสวงหาความจริงไอ้ประเด็นน่ะอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเราสงสัยแล้วเราติดค้างอยู่ในใจอันนี้ไม่ดีนะครับ เราเมื่อสงสัยสิ่งใด เราต้องแสวงหาความจริง และบุคคลที่จะตอบ คำถาม สิ่งที่เราสงสัยได้นั้น ก็คือองค์พระจิตเจ้า นั้นจึงขอองค์พระจิตเจ้านั้นแหละ เป็นผู้ที่ส่องแสงสว่าง เข้ามาในสติปัญญาและในหัวใจของเราซึ่งมีขอบขีด จำกัดในชีวิต งั้นความสว่างทั้งหลายทั้งปวงในชีวิตของเรานั้น ก็มาจากองค์พระจิตเจ้า จึงทำให้เราพบ หนทางความจริงและชีวิตในพระเยซูเจ้าอันนี้แหละครับก็เป็นข้อคิดที่พ่ออยากจะแบ่งปันสำหรับในวันนี้ และพ่อก็ไม่ลืมที่จะภาวนาสำหรับ คนเจ็บคนป่วยทุกๆคนในวันนี้ คนที่กำลัง หมดหวังในชีวิต คนที่กำลังสงสัยในความเชื่อ คนที่กำลังหดหู่ใจปวดร้าวหัวใจ ด้วย ปัญหาต่างๆนานาหรือว่า ไม่ว่าอะไรที่มันทับถมเข้ามาในชีวิต ความมืดบอด ที่เรามองไม่เห็น อันนี้พ่อก็ภาวนาให้ ผ่านทางคำสิริวิงวอนของนักบุญโทมัส วันนี้ภาวนาให้ สำหรับ ความร่มเย็นเป็นสุข ในประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ภาวนาให้สำหรับบรรดานักการเมือง นะครับ บางคน หลงไหลในอำนาจ มันทำให้ตาบอด แม้แต่ในศาสนาจักรนะครับ ฉะนั้นการเป็นผู้นำเนี่ย ถ้าให้อำนาจ มาทำให้เราตาบอดนั้นอันนั้นก็ เสียแรงแต่ก็เป็นไปได้ เพราะว่าซาตานมันรู้ความอ่อนแอของมนุษย์ มันจึงใช้วิธีเหล่านี้แหละ ที่จะมาใช้ ให้เราหลงไหล แล้วก็ทำให้เรามืดบอดในชีวิตนะครับ เลยทำให้คนละทิ้งความเชื่อ ละทิ้งสัจธรรม ในชีวิตไป ทุกวงการทุกคน ทุกสถานภาพชีวิต ถ้าเรา เรียกว่าหลงทาง ก็ขอนักบุญโทมัสนั้น ให้เราถามว่าเราจะต้องไปไหนถามพระเยซูเจ้าแล้วพระองค์ก็จะตอบ ว่าพระองค์นั้นเป็นหนทางความจริงและชีวิต แล้ววันนี้พ่อก็ถวายบูชาขอบคุณ สำหรับ ผู้ที่ขอคำภาวนามาและไม่ออกนามนะครับ เขาก็บอกมาว่าไม่ออกนามก็คิดถึง แล้วก็ภาวนา สำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับ นั่นก็คือวันที่3กรกฎาคม และผู้ที่เกิด ในเดือนกรกฎาคมทุกๆท่านนะครับ ขอพระเจ้าได้ประทานพรกับพวกเรา ทั่วหน้านะครับ อาเมน